ไทโส้สวัสดีครับ
ไม่ก่อน
มาด้วยกันด้วยกันพี่บ่าว
รอครับรอคุณนะคุณใดถือว่าสวัสดีทุกทุกท่าน FC
ยะ
ก็สวัสดีทุกท่านนะครับ ผมไม่ค่อยคุ้นกับการพูดเสียงเบาเท่าไหร่
ครับผม
นะครับพอ
เขวี้ยงทิ้งไป
พูดเสียงดังแล้วไมค์มันจะลำโพงมันจะตรตร
มันสั่นเหรอ มาแต่มาแต่
ให้พี่บ่าวทุบให้ไป
อ่ะโอเค
ให้ผมใช้ไหม
พร้อมหรือยังพี่
It's okay.
เดี๋ยวรอพี่ก่อนก็ได้FC
อุ้ยมดกัด
มีข่าวดีนะฮะ
อุ้ยยะ
เหรอ
เช้านี้
ไม่ค่อยดีเท่าไหร่นะ
มดแดงอ่ะ
มดกัด
มดแดงกัด
มดแดงแต่ว่าจะดูดีนะเขาอ่ะ
นะก่อนอื่นก็ กราบสวัสดีทุกๆช่องนะ ช่องกัปตันดัมซิ่งนะโกโกไลท์ในโพธิ
อืม
เอกีซียูบ่าวไทโส้
อืม
นะครับ อย่าลืมนะวนเวียนไปดูให้ครบทุกช่องเนาะ
สวัสดีครับ FC ทุกท่าน
นะพร้อมแล้วเนาะ
จ้ะ
ก็ขออนุญาตแจ้งข่าวดีเนาะ
ครับ
นะก็ขอแจ้งข่าวดีของเมื่อวานก่อนนะเมื่อวานผมกำลังเครียดอยู่ว่าผมจะทำยังไง
อืม
นะครับพอดีว่ามีคุณแม่ใจดีนะครับ
อืม
มีคุณแม่ <coughs> พันนี นะครับ
วันนี้
มอบเงินให้ 1,000 บาทนะครับเพื่อที่จะ
โอ้
เอาไปซื้อของซื้ออะไรนะให้กับเด็กๆที่อยู่ฝั่งลาว
อืม
นะครับให้เราไปซื้ออะไรก็ได้ให้เด็กๆนะครับที่อยู่ฝั่งลาวนะครับ
ครับ
ส่วน อีกท่านหนึ่งนะครับ ก็จะเป็น คุณอัชรานะครับมอบให้ 500 บาทนะครับ
อืม ครับผม
ซื้อของให้เด็กๆเหมือนกันนะครับ นะ แต่ว่าสองท่านนี้นะครับ
อืม
บัตร ATM อยู่ไทยไม่สามารถกดได้แล้วผมก็ไม่มีสำรองเอาไว้เป็นรอบหน้าเนาะ
อืมได้ได้
รอบหน้าเราค่อยมามอบเนาะ
ครับผม
แล้วค่อยมาซื้อของ มาฝากเด็กๆนะฮะ
อืม
แล้วก็มีข่าวดีต่อมานะครับ นะ เป็นข่าวดีล่าสุดนะครับ คุณแม่จากประเทศอังกฤษนะ FC นะคุณแม่จากประเทศอังกฤษคนที่เคยซื้อ
อืม
เครื่องตัดเหล็กให้เราจำได้ไหม
โอ้ได้ได้ได้
นะคนนี้ที่เคยซื้อเครื่องตัดเหล็กให้เรา
ครับผม
นะครับ มอบให้ 2,200 บาท
โอ้นะครับขอบคุณมากครับ
นะครับ
ใครตนเมื่อกี้
มอบให้ 2,200 บาทเพื่อไปซื้อ
อืม
ไว้ใจไม่ได้เลย
ของที่เราคิดว่ามันสมควรคิดว่ามันจำเป็นกับเด็กๆนะครับ
อืม เดี๋ยวเราค่อยพิจารณาเนาะว่าซื้ออะไร
เดี๋ยวเราค่อยไปพิจารณาว่าเราจะซื้อมาม่าปลากระป๋องไปให้เด็กๆนะเพราะว่า
ครับผม อืมน่าใช้ได้ ของกิน
บ้านที่เราจะไปเนี่ย คือเงินส่วนนี้เราก็จะแบ่งเฉลี่ยกันเนาะ
ครับ
ไปบ้านอื่นบ้าง
ครับ
นะบ้านนี้ได้รับการช่วยเหลือเท่านี้เราก็ไปบ้านอื่นบ้างเพราะเราจะไปหลายหลัง
ครับ ครับผม
เราไม่ใช่แค่ไปหลังเดียวเพราะฉะนั้นเราอาจจะแบ่งเฉลี่ยกัน นะฮะคุณแม่จากประเทศอังกฤษนะครับมอบให้ 2,200 บาทนะครับ
ครับผม
ให้ไว้เป็นค่าธรรมเนียมในการกดด้วยนะ 200
อืม
อืม
บาท นะเพราะว่าการกดที่ลาวเนี่ยค่าธรรมเนียมประมาณสัก100 200เราก็ไม่แน่ใจเนาะ
อืม
อืม
ประมาณนี้แหละ นะครับ แล้วก็ต่อมานะครับ ก็จะเป็น คุณแม่ อะไรเนี่ยเฉลียวอะไรเนี่ย
เฉลียวเพชรรัตน์
เพชรรัตน์บอกคุณแม่เฉลียว
ถ้าผิดก็ขอโทษขออภัยนะครับ
คุณแม่เฉลียวเพชรรัตน์นะฮะ ก็มอบให้ 1,000 บาท
สาธุครับ
นะครับ เพื่อที่จะเอาไปมอบให้กับ น้องสอนกับน้องสีเมื่อวาน
น้องสี
อืม
เนาะเด็กกำพร้านะ
ครับ
อือฮึ
ทั้งสองไม่มีพ่อไม่มีแม่
ครับผม
นะครับ ซึ่งคุณแม่บอกว่า คิดถึงแม่ตัวเองก็ไม่มีแม่ไม่มีคิดถึงก็เลยเข้าใจหัวอกนะก็เลยให้เงิน
อืม
1,000 บาท เพื่อที่จะไปมอบ
ครับ
ให้กับน้อง
เป็นเงินสดเลยนะเป็นเงินสดเลย
ในวันนี้เป็นเงินสด
โอเคเลย
นะครับ นะ เพราะฉะนั้นเดี๋ยวเราก็ เข้าไปมอบเนาะเดี๋ยวเราต้องไปกดเงินก่อน
ครับผม ครับ
อือฮึ
นะครับ อ่ะรวบยอดทีเดียวอวยพรเลยเนาะ
ครับผม
อืม
นะครับก็ขอขอบคุณนะฮะทั้ง4ท่านเนาะ
ครับผม
นะครับที่มอบ เงินมาช่วยเหลือเด็กๆนะครับ
ครับ
นะผมก็ขออวยพรนะครับให้ทั้ง4 ท่านนะ
ครับผม สาธุ
ทั้งหมดเท่าไหร่อ่ะ
ทั้งหมดเหรอ
อืม
3,000
2,200 บวก
3,200
1,000 เป็น
3,200
3,200 แล้วที่
บาท
ไอ้ที่ประเทศไทยอย่าเพิ่งนับเอาที่จะกดนี่ก่อน
อ๋อ เอาที่กดนี้เป็น
อ่า
3,200 บาท
3,200 3,200นะก็ขอให้ท่านนะสุขภาพร่างกายแข็งแรงนะร่ำรวยเงินทองไหลมาเทมาเนาะ
อืมโอเค
ครับผม
นะขอให้มีความสุขความเจริญยิ่งๆขึ้นไปนะครับ
ครับ
นะขอให้ได้คืนร้อยเท่าพันเท่านะคิดสิ่งไหนก็ขอให้สมหวังดังปรารถนา
ครับ ครับผม
นะครับพวกเราก็จะนำเงินส่วนนี้นะใช้ให้เกิดประโยชน์นะครับกับเด็กๆนะ
ครับ ครับ
สูงสุดนะครับ
ครับผม
จะซื้อของที่มันจำเป็นเนาะ
ครับ
นะครับขอให้ท่านมีความสุขความเจริญนะฮะ
สาธุครับ
สาธุนะ
ครับ
มีอะไรเสริมแต่งไหม
สาธุ
ไม่มีครับ
เสริมแต่งสักหน่อยนะ
ก็ ในอีกทีนะ
ดีใจ
เนาะเดี๋ยวเนาะ
ดีใจไหมทุกคน
เด็กเด็กก็น่าสงสารเนาะเด็กก็น่าสงสารมากนะครับผม
ดีใจที่ว่า ที่ว่าเรามาแล้วมันมีคนที่เห็นมองเห็นนะก็เป็นกำลังใจอย่างดีสำหรับพวกเราด้วยแหละ
แล้วก็เด็กเก่งด้วย อืมครับผม
ใช่มัน
อืม
เราก็มีความสุขที่เราไป
อืม
อืม
มอบเราเป็นสะพานบุญเล็กๆนะฮะเราก็ไปมอบ
ครับ
เป็นสะพานบุญเนาะ
อืม
อืม
นะครับ
FC ก็คอยสนับสนุนในสิ่งที่เราพยายามจะทำเ
ใช่
อืม
พื่อประโยชน์
รวมถึงทุกๆท่านที่พากันดูรับชมวิดีโอ
ของ ส่วนรวม
อืม
เราด้วยทุกท่านก็มีส่วนร่วมด้วยกันทั้งนั้น
ใช่
อืม
ครับผม
นะให้ได้บุญได้กุศลไปด้วยกันเนาะ
ทุกคนมี
ครับ
อืม
ส่วนร่วม
ครับผม
นะ
ซึ่งเด็กพูดถึงเด็กสองคนก็เก่งเนาะเป็นผู้ใหญ่นั้นแบบคิดแบบ
การ
เราทึ่งเลยเนาะทึ่งเลย
อืม
เป็นผู้ให
เออ
ญ่กว่าเราอีกต่างหาก
เออ
อืม
เป็นใหญ่กว่าผมอีกอะผม
ความคิด
อืม
<laughs> ผู้ใหญ่กว่าผมอีก
เรามีเด็กเป็นไอดอล
อืม
ใหญ่มีเด็กเป็นไอดอลแล้วผมอะ
อืม
เราสามารถดูแลน้องได้แล้ว
ใช่
อืม
ก็
ดูแลพี่บ่าวได้ด้วยนะ
เออ ไม่ใช่
อืม
เอากินเนาะ
เอออ่ะโอเค
ก็ถือว่าเป็นข่าวดีวันนี้นะครับเดี๋ยวเราก็จะไปสถานีต่อไปเราไปหาตู้
พูดมาก ไปใหญ่ ครับผม
อืม
ATM
ครับ
อืม
เพื่อกดเงินตัวนี้แล้วก็มาซื้อของให้กับน้องนะ
อืม อืม
ครับ
ไปมอบเงินให้กับน้องอีกทีหนึ่ง
อืม
อืม
เรารอสาวยูสาวยูกันเนาะสาวยูก่อน
นะครับ เดี๋ยวเราต้องรอYouTube
ไกด์นำทางเรา
YouTube ฝั่งลาว
YouTube ในพื้นที่ฝั่งลาวจะพาเราไปหากดเงินเนาะ
ครับผม ครับผมแล้วก็ไปหาไปทำภารกิจวันนี้เนาะ
นะครับ ใช่
อืม
ไปด้วยกันนะครับผม
เดี๋ยวภารกิจต่อไปเราจะไปแจกเสื้อผ้าในหมู่บ้านอะไรนะเราติดตาม
ครับผม
อืม
ชมเนาะ
ครับ
ครับผม
เดี๋ยวรอบนี้เราเอาของผู้ใหญ่ไปด้วยเนาะ
นะครับ โอเค
เอาไปหมดเลยวันนี้เนาะ
ฮะไม่หมดมันเยอะ
มันเยอะนะเอาไปหมด
เดี๋ยว
อืม
เต็มเลยนะ
เอาโอเค
เจ้าจะไม่มีที่ได้ยืนข้างหลังเหรอ
โอเค
สำหรับคลิปนี้ก็ขอฝากไว้เท่านี้นะ
โอเคก็ขอกราบลา
ครับ
ครับผม
นะครับ
อืม
เดี๋ยวเราไปทำภารกิจของเราต่อ
ครับ
ครับผมสวัสดี
สวัสดี
ฝาก
ครับ
ครับ
ลาทุกๆช่องด้วยนะครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
ครับผมครับผมครับ
มันยังไม่แปดเลยนะ
สวัสดีครับผม
ยังไม่เปลี่ยนเหรอเอาไม่เปลี่ยนแล้ว
อืม
เอาละ
อีกนิดเดียวไงอีกนิด
ผม
โอ้ยนี่จะหก
เดียว
ซ่อมอยู่แล้ว
โอเครอครับรอสวัสดีครับ
อย่า